ข้อที่ 6 ในลิ้นชักมีถุงเท้าที่จัดเป็นคู่ไว้ 4 คู่ โดยเป็นถุงเท้าสีดำ2คู่ และสีขาว2คู่ ถ้าสุ่มหยิบถุงเท้ามา2คู่ จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ถุงเท้าทั้ง2คู่เป็นสีเดียวกัน วิธีทำนะคะ แล้วก็ให้ S แทน ปริภูมิ ตัวอย่าง ของ การ ทดลอง สุ่มนี้ เราก็จะได้ NS เท่ากับ ถุงเท้า4คู่เลือกมา2คู่นะคะ ก็จะเท่ากับ4แฟกส่วนด้วย2แฟก2แฟก2ตัด4ก็จะเป็น3คูณ4แล้วก็ส่วน2 2 1 2 2 2 4 3 2ก็เป็น6นะคะ ต่อไปเราก็ให้ E แทน เหตุการณ์ ที่ จะได้ ถุงเท้า ทั้งสองคู่ เป็น สี เดียวกัน กรณี ที่1หยิบได้ ถุงเท้า ทั้งสองคู่ เป็น สีขาว ก็จะมีได้1วิธีนะคะ ต่อไป กรณี ที่2หยิบได้ ถุงเท้า ทั้งสองคู่ เป็น สีดำ ก็จะมีได้1วิธี นั่นคือ N E เท่ากับ1บวก1เท่ากับ2เราก็จะได้ PE เท่ากับ NE ส่วน NS เท่ากับ1ส่วน3ดังนั้น ความ น่าจะเป็น ที่จะได้ ถุงเท้า ทั้ง สองคู่ เป็น สี เดียวกัน เท่ากับ1ส่วน3